หนูอยากได้ทุนการศึกษาค่ะ เพื่อไปเรียนต่อค่ะ หนูอยากเป็นตำรวจค่ะ ตำรวจคือหนูเห็นเขาชุดสวยแล้วก็หนูก็อยากเป็นค่ะ หนูอยากรับใช้ชาติค่ะ หนูอยู่กับพ่อแม่แล้วก็น้องอีกหนึ่งคนค่ะ บ้านหนูเป็นบ้านไม้ชั้นเดียวค่ะ ทำจากไม้ไผ่ค่ะ ค่ะ หนูทำกิจกรรมโครงงานอาชีพการจัดสถานที่งานแต่งงานค่ะ หนูปักดอกไม้เป็นค่ะ แล้วก็จัดจีบผ้านี่หนูก็เริ่มเป็นเหมือนกันค่ะ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกค่ะที่หนูได้จัดจีบผ้า หนูดีใจมากเลยค่ะที่ได้เงินส่วนนี้ เพราะว่ามันแบ่งเบาภาระให้พ่อกับแม่หนูได้เยอะมากเลยค่ะ
ดีใจที่ได้ทุนมาเนี่ยค่ะ เอาซื้อชุดให้ลูกค่ะ แล้วแล้วก็ไปซื้อถุงเท้ารองเท้าค่ะ
หนูจะแบ่งเป็นสองอย่างนะคะ คืออีกส่วนหนึ่งนะคะ หนูจะเอาไว้เป็นทุนการศึกษาค่ะ และอีกส่วนหนึ่งนะ หนูจะไว้ซื้ออุปกรณ์การเรียนชุด ชุดนักเรียน รองเท้าผ้าใบถุงเท้าค่ะ
เขาได้นำเงินส่วนนี้ไปซื้ออุปกรณ์การเรียนนะคะและเอาไปเป็นทุนในการค้าขายให้คุณแม่ค่ะ
วันที่เขาได้รับทุนใช่ไหมคือเห็นได้ชัดเลยก็คือสีหน้าคือแบบดีใจแต่ได้เงินส่วนนี้ไปใช้อาจจ่ายในในส่วนของครอบครัว คือภาคภูมิใจที่เราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ นักเรียนที่ด้อยโอกาสได้รับโอกาสขึ้นมาทำให้เขาได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วก็ทำให้เขาได้มีการศึกษาสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้พอมีกองทุนนี้เข้ามาก็คือมีส่วนช่วยให้เขาแบบได้รับโอกาส
ก็อยากจะให้กำลังใจทุกคนนะคะที่คิดว่าตัวเองด้อยโอกาสบางคนอาจจะเป็นชาวเขาอาจจะอาจจะโดนคำดูถูกอะไรหลายๆอย่างนะคะก็อาจจะท้ออยากจะบอกว่าไม่ต้องท้อไม่ต้องน้อยใจบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งดีๆที่มันวิเศษที่สุดแล้วอย่างที่ครูนิดเองก็รู้สึกเหมือนกันครูนิดไม่เคยรู้สึกว่าน้อยใจหรือว่าโทษโชคชะตาฟ้าลิขิตเนาะว่าทำไมต้องให้ฉันเป็นชาวเขาอย่างนี้ทำไมต้องให้ฉันยากจนมันเป็นตัวที่ทำให้เรานะคะกล้าที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเองเปลี่ยนชีวิตครอบครัวตัวเองให้มันดีขึ้นให้มันเกิดการพัฒนาขึ้นทุกครั้งที่เราเจอปัญหาหนักๆเราจะมีทักษะในการคิดมีทักษะในการแก้ปัญหาเราจะไม่ท้อเราต้องฝึกตัวเองยอมรับปัญหาที่มันเกิดขึ้นอยู่ตรงหน้าพยายามพัฒนาตัวเองใช้เวลาที่เรามีเท่าคนอื่นไม่ว่าจะเป็นคนจนหรือคนรวยแต่เราจะประสบความสำเร็จหรือไม่นั้นอยู่ที่ว่าเราให้เวลากับสิ่งดีๆให้เวลากับการพัฒนาตนเองของเราเนี่ยมากน้อยแค่ไหน
ถึงแม้เราจะยากจนกันก็อยากให้เรียนเก่งๆ ตั้งใจเรียน เรียนให้จบแล้วมีงานทำค่ะ จะได้มีชีวิตที่สุขสบายค่ะ แล้วก็พ่อแม่ก็จะได้ภูมิใจในตัวเราค่ะ